คนใส่แมสมีอยู่ทั่วไป แต่ถ้าคนใส่ใจอยู่ที่นี่ค่ะ สวัสดีค่ะ พบกับช่องพระประแดงบายเรรินฟอร์ดใจดีนะคะ วันนี้มากับคันสีแดงแดงแรงฤทธิ์แบบนี้เลยค่ะ กับเจ้า New Ranger นะคะ ในส่วนของรุ่นแคบยกสูงนะคะ ที่กำลังนิยมกันในณเวลานี้เลยค่ะ กับรุ่นนะคะที่เป็นชื่อเรียกว่า XL Plus นะคะ XL Plus Sport กับราคาตั้งขายที่ 692,000 บาท เท่านั้นเองค่ะ เป็นราคาที่ถือว่าต่ำสุดในท้องตลาดเลยสำหรับเจ้าคันนี้นะคะ ในเรื่องของคุณสมบัติของเจ้าตัวนี้นะคะ ก็มาพร้อมกับเครื่องยนต์ดีเซลนะคะ 2.2 ลิตรนะคะ ให้กำลังสูงสุดที่ 160 แรงม้า แรงบิดที่ 385 นิวตันเมตรกันเลยทีเดียวค่ะ แล้วก็ยังมาพร้อมกับสมรรถนะนะคะในเรื่องของการขับขี่นะคะ ก็ไม่ว่าจะเป็นการบรรทุกนะคะ ที่บรรทุกได้ถึง 1.3 ตันกันเลยทีเดียวในช่วงของกระบะท้ายนะคะ เหมาะกับการพาณิชย์สำหรับลูกค้าที่ต้องการใช้ในเรื่องของการบรรทุกหนักนะคะ แล้วก็ขนสัมภาระแล้วก็ขนของนะคะ เหมาะมากเลยค่ะสำหรับเจ้ารุ่นนี้เราก็ยังลุยน้ำได้ถึง 80 เซนติเมตรเลยนะคะ แล้วก็รุ่นนี้นะคะในของ Ford นะคะ เอกลักษณ์ของ Ford นะคะ มาพร้อมกับฝากระโปรงด้านหน้าค่ะ ที่เป็นระบบโช้คอัพค่ะนะคะ ให้ทุกรุ่นในรุ่นของ Ranger เลยนะคะ ก็ทำให้ลูกค้าสะดวกสบายในการใช้งาน แต่สำหรับเจ้าคันนี้นะคะ เป็นโปรโมชั่นแคมเปญที่ดาวน์ต่ำมากๆเลย เดี๋ยวเรามาชมกันค่ะว่าแต่งแบบนี้แต่งอะไรบ้างแล้วโปรโมชั่นเป็นยังไงบ้างนะคะ โดยการเริ่มจากการชมนะคะ ในส่วนของการตกแต่งเลยค่ะ เริ่มจากด้านหน้านะคะ ก็คันนี้แต่งเบาๆ แต่งไม่เยอะมากนะคะ กับกระจังหน้านะคะ ที่เป็นตะแกรงใหม่นะคะ ใช้ตัวอักษร FORD นะคะ ตัวสีดำตัดขอบสีแดงนะคะ เพิ่มอะคริลิกตัวคำว่า Ranger นะคะ เป็นเอกลักษณ์ในส่วนของรุ่นนี้เลยค่ะ แล้วก็ส่วนของด้านบนฝากระโปรงค่ะ ตรงนี้นะคะเราติดตั้งนะคะ เป็นสกู๊ปทรงเตี้ยให้นะคะ ก็ไม่ได้เต็มฝากระโปรงมากนะคะ ขึ้นอยู่กับความชอบลูกค้าเลยค่ะ ในส่วนของชุดโคมไฟหน้านะคะ โคมไฟหน้าชุดนี้นะคะ เป็นโคมไฟหน้าให้มาจากโรงงานนะคะ ก็จะเป็นโคมไฟหน้าแบบ multi-reflector นะคะ แล้วก็เราก็ใส่ชิ้นครอบชุดไฟหน้าให้ด้วยนะคะ แล้วก็รุ่นนี้พิเศษค่ะ เราเพิ่มนะคะ ในส่วนของชุดไฟตัดหมอกให้กับลูกค้าไว้ใช้งานยามค่ำคืน ยามหมอกลงหนาทึบได้ด้วยค่ะ ค่ะเดี๋ยวเรามาชมด้านข้างนะคะสำหรับเจ้าคันนี้นะคะ ก็มีการเพิ่มนะคะกิมมิคเล็กๆน้อยๆนะคะ ในส่วนของสติกเกอร์นะคะ ด้านข้างตัวรถนะคะ ก็ลายสติกเกอร์นะคะ ลูกค้าลองชมด้านข้างนะคะ ตรงนี้ก็เป็นการออกแบบนะคะคัดสรร ลายสติกเกอร์ด้วยตัวลูกค้าเองนะคะ จะให้ทางเรานะคะ แนะนำแบบให้นะคะ ซึ่งแบบเรามีนะคะ มากกว่า 100 ลายเลย แล้วก็ถ้าเกิดว่าลูกค้าต้องการให้ทางเราออกแบบ หรือว่าออกแบบมาให้ทางเรานะคะ ก็สามารถทำได้เช่นกันค่ะ ในส่วนของซุ้มล้อนะคะ เราก็มานะคะ ในส่วนในเรื่องซุ้มล้อนะคะ เราก็มากันขนาดที่ 6 นิ้วกันเลยค่ะ เป็นซุ้มล้อแบบมีหมุดนะคะ ก็จะเห็นว่ามีหมุดสีเงินเงินนะคะ เพิ่มความเป็นสปอร์ตนะคะ แล้วก็การติดตั้งซุ้มล้อนะคะ ก็เรียบแนบสนิทกับตัวถังรถ โดยที่เราไม่ได้เจาะตัวถังรถเลยนะคะ แล้วก็แม็กยางค่ะ แม็กออฟโรดรุ่นนี้นะคะ ก็จะเป็นแม็กลายหยดน้ำนะคะ ก็เป็นแม็กที่เคยได้รับความนิยมมากเลย อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับความชอบลายแม็กตัวนี้นะคะ เราก็มีให้ลูกค้าได้เลือกสรรด้วย มาพร้อมกับยางนะคะ Hankook นะคะ Dynapro AT2 ก็เป็นยาง all terrain นะคะ ยางของรุ่นนี้นะคะ ก็เหมาะสมกับสภาพถนนทุกพื้นสภาพพื้นถนนเลยนะคะ แล้วก็ไม่มีเสียงรบกวนเข้าห้องโดยสารด้วยค่ะ ซีรีส์ยางนะคะมากันอยู่ที่ 26570 R16 นะคะสำหรับรุ่นนี้ ค่ะด้านข้างนอกจากลายกราฟิกสติกเกอร์ที่ให้ลูกค้าได้เลือกสรรแล้วนะคะ ยังมีในเรื่องของการติดตั้งนะคะ ฟิล์มให้ใหม่ก็จะเป็นฟิล์มแบบเซรามิกนะคะ ก็จะให้ความเข้มมืดแล้วก็กันร้อนได้ดี แต่ในการขับขี่จากภายในตัวรถนะคะ ลูกค้าสามารถมองเห็นได้ชัดใสเคลียร์แน่นอนค่ะ แล้วก็มีติดนะคะ คิ้วกันสาดของ Ford นะคะ ตัวนี้ก็เป็นของแท้นะคะ ก็เลยแค่มีแค่ประตูด้านหน้าเท่านั้นนะคะ แล้วก็มีราวหลังคาสปอร์ตด้านบนให้ด้วยนะคะ ในส่วนของเบ้ารองมือจับนะคะ เราก็ใส่ชุดเบ้ากันรอยนิ้วมือรอยเล็บให้นะคะ เพื่อไม่ให้ตัวถังมีรอยเล็บขูดนะคะ สังเกตเวลาเราเปิดเข้าเปิดออกเล็บมันจะไปขูดได้นะคะ ภายในตัวรถค่ะลูกค้า ด้านภายในตัวรถนะคะสำหรับเจ้ารุ่นนี้เรามีการขึ้นรูปเบาะหนังให้ใหม่นะคะ ก็จะเป็นเบาะหนังสีดำเดินด้ายสปอร์ตตะเข็บคู่สีแดงเลยค่ะ ตรงนี้เพิ่มความเป็นสปอร์ตนะคะ ให้กับตัวรถนะคะ ในรุ่นนี้นะคะเราก็ มีในเรื่องของจอนะคะ ที่เป็นจอขนาด 8 นิ้วนะคะ เป็นจอที่รองรับในส่วนของ การเชื่อมต่อสมาร์ทโฟนนะคะ สามารถเสียบ โทรศัพท์มือถือใช้แผนที่นำทางผ่านหน้าจอนี้ได้เลยค่ะ ที่สำคัญในส่วนของหน้าจอนี้นะคะ รองรับในเรื่องของความปลอดภัยที่ทางโรงงานให้มานะคะ ก็จะเป็นระบบ เชื่อมต่อฉุกเฉินไปยังหน่วยแพทย์ศูนย์นเรนทรนะคะ ส่วนขั้นตอนการเชื่อมต่อหรือว่าการเกิดอุบัติเหตุยังไงอะคะ เดี๋ยวเรลินมาบอกอีกทีหนึ่งนะคะ ด้านหลังตัวรถค่ะ เราก็เสริมด้วยนะคะ roll bar สปอร์ตขาเหล็กนะคะ แบบ 6 ขานะคะของ Outlander นะคะ ก็จะเป็น roll bar เหล็กแข็งแรงนะคะ ตัวนี้เพิ่มการใช้งานอรรถประโยชน์ให้กับลูกค้านะคะ ส่วนด้านท้ายเราก็มีนี่เลยค่ะ ชุดครอบไฟท้ายให้ด้วยนะคะ ก็ทำให้รถนะคะ ดูมีมิติดูสปอร์ตมากขึ้น เสริมด้วยกันชนท้ายแบบเหล็กนะคะ ที่เข้าทรงกับตัว roll bar ด้วยเช่นกันนะคะ กันชนท้ายตัวนี้ก็จะเป็นงานของ Outlander ด้วยเช่นกันค่ะ มีไฟส่องป้ายทะเบียนให้นะคะ แล้วก็มีห่วงสีแดงสำหรับการลากจูงให้ลูกค้าได้ด้วยค่ะ เบ้ามือฝากระบะเราก็มีการใส่นะคะ เป็นรูปแบบของเบ้ารองมือจับ ฝากระบะแบบปลายดาบให้ด้วยนะคะ ในส่วนของ liner เราก็ใส่เป็น liner ของ Ford โรงงานแท้นะคะ ซึ่งคุณสมบัติมีความหนาแล้วก็ทนทานนะคะ มีอายุการใช้งานยาวนานด้วยค่ะ เดี๋ยวลองชมรอบตัวรถนะคะ การแต่ง เดี๋ยวนะ ค่ะเป็นยังไงบ้างคะกับการตกแต่งนะคะสำหรับเจ้ารุ่นนี้นะคะ เราบอกได้เลยว่าตกแต่งแบบนี้นะคะ ดาวเพียง 29,999 บาทเท่านั้นเองนะคะ ถ้าลูกค้าสนใจนะคะ สามารถ add ไลน์นะคะ หรือว่าโทรเข้ามาสอบถามที่เรลินฟอร์ดใจดีนะคะ ตามเบอร์ด้านล่างนี้เรลินทิ้งไว้ให้ตลอดทั้งคลิปเลยค่ะ สามารถโทรเข้ามาพูดคุยนะคะ ปรึกษาเคสปรึกษาปัญหาไม่ว่าจะอยู่ที่ไหนนะคะ ในส่วนของประเทศไทยเรามีบริการนะคะ รับจองออนไลน์ที่บอกว่าปลอดภัยที่สุดเลยค่ะ เรามีการ จองนะคะ ผ่านระบบบริษัทเท่านั้นนะคะ จะไม่มีการโอนผ่านส่วนตัวที่ปรึกษาการขายหรือว่าตัวเซลล์แต่อย่างใดนะคะ ตรงนี้เราการันตีในเรื่องของความปลอดภัย ลูกค้าสามารถ โอนมาแล้วก็ทำในเรื่องของสัญญาแล้วรับรถจริงนะคะ การบริการนะคะ เราบริการให้ลูกค้าถึงที่ถึงหน้าบ้านกันเลยค่ะ ยังไงก็ท้ายคลิปนี้นะคะของในส่วนของเรรินนะคะ เป็นโชว์รูม Ford Auto Gallery จังหวัดปทุม แต่เราจะมีการขยายสาขานะคะ ไปยังสาขาพระประแดงจังหวัดสมุทรปราการด้วยค่ะ ซึ่งจะเปิดใหม่เร็วๆนี้นะคะ ก็เรรินขอฝากเนื้อฝากตัว Ford พระประแดงนะคะ ไว้ให้ลูกค้าได้รับพิจารณาด้วยนะคะ แล้วก็ในส่วนของตรงนี้นะคะ การ์ดอย่าตกนะคะ ลูกค้ายอด ผู้ติดเชื้อเพิ่มขึ้นนะคะ รายวันมากขึ้นมากขึ้นนะคะ ก็ยังไงออกจากบ้านอย่าลืมหน้ากากอนามัยนะคะ ล้างมือบ่อยๆนะคะ แล้วก็เจลแอลกอฮอล์นะคะ เจอตรงไหนก็ทำความสะอาดตรงนั้นเลยนะคะ ก็เพื่อความปลอดภัยนะคะแล้วก็อย่าลืมนะคะ ร่วมกันฉีดวัคซีนนะคะ เป็นการรับผิดชอบต่อสังคมด้วยค่ะ ยังไงคลิปนี้นะคะ ขออนุญาตลาไปก่อนนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะคะ เป็นกำลังใจให้เรลินด้วยนะคะ เรลินมีรถนะคะ ที่แต่งดีๆ หล่อๆ เท่ๆนะคะ มารีวิวให้ลูกค้าได้ชมทุกๆคลิปนะคะ ยังไงฝากตามด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ